Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้เตรียมหูให้พร้อมเมื่อบูมสุภาพรเปิดซิงเกิลเป็นครั้งแรก
อยากขอให้ you มาเป็น my universe ได้หรือเปล่า ให้กันได้หรือเปล่าเท่านี้ที่อยากขอให้ you มาเป็น my universe แค่นี้ที่ต้องการ
เหมือนพ่อแม่แล้วก็ลุงมางานโรงเรียน ขอบคุณด้านหน้าด้วยช่วยขอจังหวะ แล้วก็
เป็นการเปิดเกมนี้ที่ดีนะ เพลงดีคีย์เดียวว่าเพลงดีคีย์เดียวว่า
และจะเป็นยังไงเมื่อสองเพื่อนซี้ตั้มโดมต้องมารับบทยูริกันแบบงงง
ขอติดรถกลับด้วยได้ไหม
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวโชครถแล้วหักเดี๋ยวโชครถแล้วหัก เราแย่แล้วไปก่อน
อย่าเพิ่งไปนะ
เฮ้ยอย่าเอางวงมาดูดเราอย่าเอางวงมาดูดเรา
เฮ้ยอย่าไป
มาขึ้นมามาขึ้นมา
อาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนนี้ หกโมงยี่สิบนาที